ไป
เอ้า
เริ่ม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อู้ โอ้
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มันงามบ่
โอ้ย สัตว์ โอ้ย สวยเหี้ย กูไม่อยากจะเชื่อสายตา
ภูเขาบ่ ภูเขาสวยบ่
หญ้า หญ้า ไอ้เหี้ย หญ้าคือหลายแท้ หญ้า หญ้าหลายเกินคุณน่ะ หญ้ามันเยอะเกินนะตอนเนี้ย เฮามาเต้นติ๊กต็อกจักเพลงก่อนนะ เด้ ข้อยสิสอนวิธีการเต้นเด้อพี่ คันเจ้าเต้นบ่เป็นก็เรื่องของเจ้า ข้อยบ่เกี่ยว นี่นะคะ เราจะมาเต้นกันก่อนนะ อันดับแรก
โอ้ งามอยู่เด้นี่
กูบ่
<laughs> ภูเขา
ว่าแล้วมันต้องเห็นสิ
โอ้ งามโพด
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ภูเขา ภูเขา
นี่ มา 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 เราจะมาใช้ ตอนนี้ก็คือเรากำลังออกเดินทางกันนะคะทุกคน เจ้าอยากรู้บ่ข้อยเดินทางไปไส ข้อยก็บ่รู้คือกัน อ่ะ ถ่ายให้กู ถ่ายให้กู
เดี๋ยวมึงคือว่ามึงปวดเยี่ยว
กูปวดเยี่ยวแป๊บนึง กูถ่ายคลิปก่อน มันสิบ่มีคลิปลงอะ บ่เต้น มึงต้องถ่ายให้มันเห็นวิวสิ มึงเหยียบมาสิ
จังไงมันเป็นเพลงนี้ โป้โพด โป้เกิน โป้ไปปะ แล้วกูจับกล้องไง เอา
มึงจับดีๆ ดิ พี่ดิมจับให้น้องหน่อย
ไอพี่ดิมก็ทำอันนั้น มันเรียก พี่ดิมว่าจะเก็บวิว
แล้วพี่ดิมนะ โอเค เออ ประมาณนี้นะพี่ดิม
กดยัง
ไปแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ ขอถอดเสื้อก่อน เว้ย ผู้บ่าวฝรั่งเห็นกูปะเนาะ
โอ้โห
เจอสักที โอ้โห เจอสัก โอ้โห เจอสัก
เชด เชด
โอเคพี่ดิม
คืออย่าง แค่เนี้ย
แค่นี้แหละเชน
เมื่อกี้มันมาเบิ้ลผ่อนทางโค้ง
โคตรเนาะ ตึงเกิน
เดี๋ยวพี่เก็บวิวก่อนนะ
ปวดฉี่อะ ปวดฉี่อะ ปวดฉี่อะ
นี่ขึ้นไปเทิงนี่
ขึ้นไปเที่ยวของเพื่อนคุณที่เขาเห็น
โอ้ เสียงม่วนนะวะ
ตอนนี้เราหาห้องน้ำไม่ได้นะคะ ตอนนี้ โอ๊ย
นี่ไปใส่
จะไปฉี่ กูปวดฉี่
หาเฮ็ดทั่วทีปเด้อ โอ้ ฮาร์เลย์
โอ้ เนี่ยเรามาถ่ายวิวกันดีกว่า เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เรามาถ่ายวิวกัน
อู้ จะบ้า ตรงนี้คือสวยมาก ห้ามไปเกินไปป่ะ
โอ้ ย่างเล่นฟินเนาะ
เออ อ่ะ ถ่ายวิดีโอตรงนี้นะ โอ้ สวยอ่ะ งามโพดคุณน่ะ
เพลงนี้อีกแล้วบ่
เออ จะถ่ายใน TikTok เลย นี่ ไอ้เหี้ย เสียงก็สวย
เอามุมไหน เอาวิวไหน เธอยืนเลย
นี่ เธอจะยืนฝั่งนั้น เธอมาอยู่ตรงนี้
หนึ่ง สอง สวยนะ สวย สวย
กล้องสดเพื่อไว้นะ กล้องสด กล้องสด
แล้วมึงถ่ายเยอะๆ มึงก็ลงทีอันเดียว
ว้าย ข่อยว่าแดง
เราไปทำมันทำไม
ขอโทษ เราไม่รู้
มา ลองซับ ถ่ายละ เต้นให้ดอกกับเป็นอ่ะ มันก็ง่ายๆ คือหยัง <laughs> เหี้ย โรคจิตว่ะ
ก็เธอจะด่าเขา เขาไม่อยากได้โทรศัพท์ เธอก็จะด่าเขาว่าถ่ายเยอะๆ แล้วเธอก็ไม่ลง เธอก็จะว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็ไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง
มึงตีนทำลงไปหันเดี๋ยวมึงจะมาซิงอีกอย่างนี้ เร็ว
พี่ดิม พี่ดิมขึ้นมาตรงนี้สวยมาก พี่ดิมขึ้นมาก่อน
เราขึ้นมา เราลงไป
พี่ดิมขึ้นมา พี่ดิมต้องขึ้นมา เสียงเราเอาโทรศัพท์แล้วกูรู้แล้ว พี่ดิมมาเร็ว พี่ดิมมันสวยมาก พี่ดิมต้องขึ้นมา
พ่อลูกผูกจิต พ่อลูกผูกจิต
ไม่ได้หลอกพี่ดิม ว้าว งามความงามแน่
ไหน
พูดอะ พี่ดิมยืมโทรศัพท์หน่อย โอ้ ทำไมพี่ดิมไม่เอามา
ทำไมอ่ะ
มันจะพี่ดิมเปิดเพลงให้น้อง ว่าเต็ด ว่าเต็ด
เปิดเพลงเหรอ
เอ้ย พี่เอาโดรนมาใกล้ๆ เราหน่อย
ทำไมมันสวยจังเลยวะ
โดรนเหรอ
พี่อย่าเพิ่งลงไปนะ น้องไปโทรศัพท์แป๊บนึง
โอเค
จะไปเอามาทำไมอ่ะ
กูจะมาเต้นใหม่ไง
โอ้ย ที่เต้นไปมันไม่ดียังไงวะ
ไม่ดี
คนอื่นก็หิวข้าวแล้วมั้ง
เรามาหมุนกันชาเน่
อยู่ไหนโดรนพี่อยู่ไหน เอ๊ะ คลาสสิกจัด คลาสสิกจัด
เท่โพด